พระปฐมเจดีย์ พระนอนองค์ใหญ่ พระปฐมเจดีย์ ที่นครปฐม มีงานประจำปีพอดี งาน มหาธีรราชเจ้า
เข้า นะอย่าก้มหน้าอย่าหลับตานะขอบารมีหลวงพ่อคุณพ่อชื่ออะไร คุณแม่ชื่ออะไร ตัวของเราชื่ออะไร นามสกุล ตอนนี้อายุเท่าไหร่ ขอฝากดวง ไว้บนเจดีย์หลวงพ่อ ตั้งใจแล้วฝากดวงไว้บนเจดีย์แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนา จงขอพรกับหลวงพ่อจงขอพรกับหลวงพ่อนะ สาธุ ครับ หนูโตขึ้นอยากเป็นอะไร เดินหน้าเออเดี๋ยวซ้อมกันนะ เออครับ อ่า เออใช้ได้ เออใช้ได้ ครับนี่ชื่อพ่อนี่ชื่อแม่เนี่ยดูตัวอย่างตรงนี้นะดูตัวอย่างตรงนี้นะ เนี่ยตัวอย่างตรงนี้เออมีตัวอย่างให้ท่านเห็น ค่อยๆเขียน ตรงไหนที่ชื่อพ่อชื่อแม่ อ่าได้ เออตรงไหนได้เขียนตรงไหน
ภาพเขียน ลายสลักประตูไม้รอบๆพระเจดีย์ องค์พระปฐมเจดีย์ ในหน้า
นะ ดอกบัว ดอกไม้ธูปเทียนทองนะ